ครับ
น้องชาย
ไม่มีเหรอ อะไรวะสองไฟไม่มีอาชีพเลย
ยากครับ
ชกยากอะคู่ชกเรา
จะต้องฝากไม่คิ้วไหนเลย
จุดไหนที่ทำให้เราแบบว่าหนักใจกดดันหน่อยน้องชาย
เอ่อช่วงชกนั่นนะครับช่วงชกเขายาวครับ
อืมเจ็บขา
เจ็บขาด้วยครับ
ขาเจ็บตั้งแต่ยกไหน
อันตเดือน
เดือดนั่งพักก่อนแป๊บนึง
แต่ยกสองครับ
ยกสอง คิดว่าคิดว่าแผลแตกวันนี้ที่เราฟันเขาแตกมีผลไหมต่อ
แตกแล้วมึง
มีผลครับ
อืมพอแตกเลยพอแตกแล้วทำให้เราชกง่ายว่างั้น
สิบโทนะ ไอเนี่ยมันเขียนคิ้วยังไปเนี่ยอันนี้อันนี้สิบตีอันนี้สิบโท
ถ้าเกิดไม่ได้แผลแตกนี่เกมหยอกมาในรูปแบบไหนน้อง
เออชกยากนิดหน่อยครับ
จันโหน่งของแป๊บนึง
นี่พี่โดง
พอได้
พี่โดง
ยังชกได้
มันไม่เดินนะ
วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่น้อง
พอได้ยังไงผมไม่มอง
เออไม่น่าจะมีครับ
เรามั่นใจยกไหนครับตอนที่ตอนที่คู่ชกเราออกออกมาเต้นเหมือนกับเราอะเรามั่นใจอยู่ไหมตอนนั้น
ไม่เดิน อยากได้ไม่ได้ฉี่ไม่หรอก
มั่นใจครับมั่นใจว่า
อาวุธไหนครับที่เรามั่นใจครับ
เออชัดเจนครับหลักเหลี่ยมหน่อย
อืม ลูก
ลูกแข็งแรงครับ
แล้ววงในกับวงใน
ในก็ น้องแข็งอยู่ครับแกก็ตีโต้ได้ด้วยครับเราตีโต้ได้ด้วย
ที่ทำให้เราอึดอัดเลยก็คือรูปร่างช่วงชก
ใช่ครับ
เขาใหญ่เขายาวทำให้เราชกลำบาก
เด็กไหนคิดว่าเหมาะสมสำหรับเราในไฟต์ต่อไปครับ
ครับมาดูบรรยากาศหลังเกมของเจ้าเพชรน้องโฟนนะครับผม
เอ่อร้อยสิบเจ็ดนี่แหละครับ
เอาชนะลงมาได้แบบ
ร้อยสิบเจ็ดนะ อืม
ท่ามกลางความกดดันเลยครับผม
ประเดิมปีใหม่ได้สุดสวยงามเลยนะปีนี้
ครับครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณเสียยาแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุน
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่สุรินทร์ครับ
บอก เอฟ ซี แฟนคลับชาวสุรินทร์หน่อย
ขอบคุณชาวสุรินทร์ที่เชียร์นะครับก็วันนี้ก็ทำสำเร็จอีกไฟต์หนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
นี่ครับนี่ก็บรรยากาศหลังเกมของเจ้าเพชรน้อง